ถ้าเราเพิ่งได้รับตัว กระบอกน้ำไฮโดรเจน เราจะสังเกตว่า ข้างในจะมีตัวสีขาวนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือเขาจะมาเก็บความชื้นคือข้างในจริงๆแล้วมีน้ำนิดนึงนะครับ เขาจะเก็บความชื้นของเมมเบรนจากที่โรงงานครับเพราะว่าไม่อยากให้แห้งนะครับแห้งเนี่ยมันไม่ดีต่อตัวเมมเบรนนะครับ แล้วก็โอเคครับ เมื่อเราถอดตัวกระบอกออกเนี่ย อันนี้ เราก็ไปล้างนะทำความสะอาดนะครับ แล้วตัวนี้เราก็เอาออก นะครับหมุนเนี่ยเอาออกเลยครับเนาะครับ <coughs> ถ้าเราเอาออกแล้วเนี่ย สมมติว่านี่เราล้างเสร็จแล้วเราก็ใส่กลับไป ครับ คือวิธีใส่เนี่ย เราก็พยายามใส่ตรงนี้เนาะก็ กับตัวไดคัตนี่ตรงนี้ใส่ให้มันตรงมันจะให้ดูสวยกว่าดูดีนิดนึง อันนี้ไม่ได้ หมุนใหม่ เขาจะมีช่องล็อกนะครับพอดีนะครับ โอเคครับ หมุนให้แน่นนิดนึงนะครับ แบบนี้โอเคถูกต้อง นะ ตอนนี้เราต้องเตรียมน้ำอุ่นนะครับน้ำร้อน คือไม่เกิน60องศา <coughs> ลูกค้าบางคนว่า60องศานี่มันคือยังไง โอเคเข้าใจง่ายๆไม่เกิน60นะครับ สมมติว่าอันนี้คือน้ำร้อนเนี่ยเราเติมน้ำร้อนครึ่งหนึ่งนะ ครึ่งหนึ่งแบบนี้พอละ แล้วก็เติมด้วยน้ำทั่วไปนะครับ เป็นอุณหภูมิธรรมดา เราก็สามารถได้ น้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนที่ประมาณ50กว่าองศานะครับ เราก็เทใส่เข้าไป <coughs> แค่นี้ก็พอแล้วครับ นะถามว่าทำไมเราต้องใช้น้ำอุ่นนะครับหรือว่าน้ำร้อนที่ไม่เกิน60องศาเพราะว่าเราจะ activate คือว่าเราจะให้ตัว เมมเบรนเนี่ย ให้มันชื้น แล้วก็สมบูรณ์ก่อนที่จะใช้งานนะครับนี่คือเหตุผลที่เราเติม ตัวน้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนไม่เกิน60องศานะครับ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้ว เราก็สามารถ เราก็เท ทิ้งนะครับ เราก็สามารถเอามาใช้งานเป็นปกติแล้วครับเราก็แค่เติมน้ำดื่มอะไรก็ได้ที่เราชอบนะครับ อย่าให้เต็มถึงที่นี่นะครับในเมนูคู่มือเนี่ยมีให้ถึง ประมาณนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นถ้าเราเติมน้ำเนี่ยเต็มเกินไปนะ ถ้าเมื่อเต็มเกินไปเนี่ย มันอยู่ที่โดนตัวช่องรูระบายตัวความดันเนี่ย คือเราจะเวลาทำเสร็จเนี่ยเราจะเปิดยากมากนะครับเพราะว่าความดันมันแรงไปนะครับ อันนี้น้ำเติมเสร็จแล้วแล้วก็หมุนให้แน่นที่นี่นะครับ แล้วก็กดด้วย 5 นาทีกดค้าง3วิ นะ อันนี้นะครับที่เมื่อ 5 นาทีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็พร้อมดื่มได้แล้วครับขอบคุณครับ